เสียค้าหรอคนเจียข้างนาจะต้่งกินรถอะะว่าเลยพรัคามาเงหริพกรมารถเนคน่อนี้งอ่าอยากขอเยาวราชคากรมานเป็นคนก่นเยาวราชนี่มันเสียของขราเขาเสียของแต่ข้ามเสียค่าลุ่งหรอข้ามเสียค่ารามเขาเจียข้างหน้าเียูนี่ ดววีห้างนั่นในค้าตั้งหลังมานนบนไอขายตั้งขินม่งมาเนาะตั้งขินมึงมาในีตั้งหลังห้างแน่อยู่ตั้งนแต่ว่าเป็นกล้าขายค่ะนะที่ในกล้าธนรมอกล้าขายมีอยู่ตั้งหลังห้างแน่ที่ไดเป็นโครัด ขายปูนได้เป็นเข้ารัดขาแต่เดี๋ยวเด็กขังสะพานกัดควายกวาดเล็ดก็หาด้วยของอีดอราะว่านี่อันของไหลใจก็ซื้อเพราะวัลล์นี่ก็อนซื้อยาค่อไฟคามไฟคมต้อมขอ่อยแหละไฟเขียวไฟแรงรึไม่ไฟแรงอยู่นั่นกามาดีอะไรเป็นหมักคู่ก้าวแม่แน่แน่แน่ได้ดีนั่นแหละที่เข้าไอ้เนี้ย ไอเต้ไฟเหลียงดีนั่นก็เลยอ่ะมังคุดสามร้อยสามสองเป็นยังไสี่ชอบอ่าไปอ่ะไปแล้วก็ไหนไหนบอกว่าเอี้ไหนดีมัวร์อะแน่ได้ฟัวร์เลยคอสในกลาเขาเดีอยู่นะมองเนี่ยก็เข้ารัดแหน่ ก็ขายของของกะลาหรือว่าสุดอโคันใส่ตือของกะลาในวมาดังในคันนี้ภนยในได้เป็นอของใส่ตือกะลาหมดหมดอ่ะภา่ในได้เป็นแสงกะลาลาลายด้วยนะกะลามึงไทยขย่อนเนาะ อย่างเช่นในห้องของขายมาโหลิงเนาะมีะของ,องนนันก็รับขนมขนมหวานในในเน่ะข้าววันนี้ขายของได้ไหมนี่น้ำหนักม,มีซอโคโอิตออดเสรแล้วก็มีตังกินตังยำ ขายกินได้ไงวะเสียงขอบคุณคค่ะที่ท้า่ยั้งใจให้กับน้องๆเด็กที่ศษดาวสงโตสีร่างสังเยกระเป๋าตั่รบกระเป๋าเจกกระเป๋าเ่ขายหนึ่งรอยหนึ่งลอยก็ลงรา้หนึ่งลอยเนี่ยโป้เฮียดทำ นี่อร่อยนะกาเฮดมันนำนะนี่ันขายหนึ่งลอยม,มันดีอะไรอ่ะกระเป๋าสองวัดเจ้งน่ะทีเจีงเพื่อส่งหนึ่งอยเพื่อขาดทุนเหาะเนี่ยขายหนึ่งลอยกาสสงทำทีก็หมป้ากาสงเอาก็ตเิงในไ้หาลอยกาวในได้งวนี เนี่ยเด็ผมเคยนั่งอถยน่อนะเคยนั่งนะฮะนั่งก็เลยอ่ะกินน้่มากินโคยชีเนี่ยโคยชีค่ะชิมหอของอันข้าค่อะไรนี้ ซื้อสายสร้อยในมือใส่ใัญว่าเดีอะไรก็เปาเป็นคนหมักมีคนสัตีสัตเทตกลู้เวียนนั่นป้องเสียงห้างเพืเขาไหว้น้ำในในห้างดีเนาะเพืเอซื้อวมื่อหนึ่งอันเนี่ยห้างดีนะขาด ก,กตอเอาว่านำไปใน้ในาง้อยาตัวเป็นผูเป็นผุกมะเนื้อ้ออ,อ,อ,นนอืมอ่ะเข้ามาได้นะครเมื่อโควิดก็ถ่ายดีแอลโกอฮอล์นะัหนากากได้ คนเมยียกเมยีเเมยกก็มีคนเจ๊งก็เจ๊งก็มีนักกันคนเจ๊งอาในเจ๊งเจ๊งเห็นมวยเห็นมวยล่าตยลนะเนี่ยรวป้ยกินขนมไหนฮะว่าซื้อได้หนอกินไห อับวานไหมฮะเด็มากกว่าอารมณแกน้าเแซ่นนรรเนาะหม่ยว่าหล่อนกล้องเราใส่อจในคัดฟาดคัดปิดเอาเนี่น้ำมัำนนะ่ะืม มาเปิดเสียงไอ้มาซื้อได้ในเมื่อขายไอยน้นได้อยน,นอกับปอใจขายลายฮัซี่าะฮัสซี่อเจ๋งห่ออีกคุม้มหัวเลยนเฮียเหยคุ้มหน่อ น้ำนี่กับอร่อยอะขมซุน้ำซุนน้ำมียามไรอิดน้ำมียาแกคือน้ำหอ้องมันมีขับอะไรซื้อวะเนี่ยก้ามางว่าซื้อเยังไงเย็น เราเสียงใน,นห่างย่าแล้นะอะไรอยู่านะาทางรีเนาะมันนทางเครื่องนั้นเพิ่งทางเครื่องในี่ยในห้างย่าเลย Mẹ coi yên mát thằng hai mẹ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  thằng

ไปเขียงโผล่อาว้าหนุเล่นี้พวกาไปอะเรียบองนออในไหนยวราชก้ไปอะนี่ตีกับตีกับฝองตีอันห้าหวัวัดวันนั้นย่วกน้องาไปอะ้เนืองดี่หละอะไเหรออัน้าไปกว่าล้งพุนเออมีอันสองก้อนไ้ไปไปไปนี่ไอถึงยาวราชต้นา้ำนี่เออแต่เออยาวราชมันมีในซอยเอะ

รุ่งค้ามามีการเที่ยทนานหรอเป็นรัดกำมนันนะเขาให้โอโอยางนี้หรอโอ้ยโอ้ยแปลกคนนี้พี่ว่ะแปลกคนนั้นไงที่ชอบขอยี่สิบโอ้โหน้อ,อชนนอน,น,อน,น,อนันรัะ ขาแบขามับตั้นท่านะไรเราชนกันว่ะประตวมีเลนเฮ้ยมันกับมันมอไซค์เหมือนลมอ่ะเมือนมอไซค์มันเครื่องอไวะเฮ้ยฉัม่เคยนปะเดียเชี่ยกันเนี้ยปะ อนนี oh, um. uh ้นายโย่อ like. uh ๋อเออดีเก็บมันแน่ลูกปลาเร่งนางอ่ะปลาใสเร่งนางลุง oh. ต้น uh หันฮะาน่่น uh ่ะเหรอข่ผ hmm. um ่ากันน่ะตัวมันเตียวมันโคงข้ามต้นหันขาันเอาว่าเกรืองอแหละขาหันเกืองเียกมันอ่าตัวมันแน่นแล้วมันเกี่ยวอกับมอไสอยางเหร ก็ใช้ช้อนเนี่ยเปใช้อนเยออับช้อยด่างนางเนี่ยมามาอาหญ่ากี่เนาะเขาจกไข่ดูก่อนเนาะ <c ười> ม้วนหน้าซื้อขาวอร่อยไงค่ะอร่อยไงอ่อเสียงก่อนบ่ละลิมิเออร์เอออาบซอยนาเน,นี่ยแหละซอยหุกเนี่ยแหละคุ้นๆอ่ะอะไรเหม็นแข่เอาไฟเกียวไฟแรงอ่ะไหม ไปคนคึ 1, ้นปันห้ากันเอาไปทีนห้เอียงเีย,ยก็ในหนาอันนึ่งเอียงเอีงก็ไม่แต่ปันห่าวะกรด้วยก่อนนะอ้อลอยเศร้าเออนนอันนั้นอันนหนึ่งลอยนน่นกาัดด้วยกนอนก็หมั่มาเต็มพันอ่ะอันใหญ่ลอยเศร้าอัน,นเด็กหนึ่งวะในหนาบอกเล่บเธอในหนาในหนา thả còn các bạn mắt trên này nó hồ tố cho đi <laughs> khắp chồng lìa luôn lùng bán lấy เยววาวราน,นี่ก็มันมีมีอยในแก่เนาะมีลิเขีนะเอ,อ้อย่างของนี้เราไลา่ไฟอ่ะจะได้มีน้ำไปไมลไรไหนรานข้าวโมน้ำหนักรานข้าวในบล็บอตบเตอะแต่เอามิกงันซื้อร่านข้าวเนี่ยทำไรดู ทำไรทำไรแล้เด็กไข่เข้าจ้ะทำไหม้อทาท้าเป็มอเดี๋ยวเรือ้านเลยขับัจลืมโหลดอ่ะลืมห้ามไรหรอเพิ่งลืมห้าห้าห้า่าดหวาดยาอ,อนนี้เองเอ,งอ มันแท็กซี่มากขึ้นแดดออกในแท็กซี่ว่ะสามรอมากขึ้นแน่เขาก็เลยรบีบวะไอ้ก็ไล,ล่ไล่หมูลิงมาสามโค้งสามลอยโค้งนึกลอยว่ะ